ใครคิวต่อไป ยังไม่มา ให้เขาร้อง
เพียงสบตา กับเธอวันนั้นฉันได้แต่เฝ้าคิดถึงเธอ ได้แค่เพียงเฝ้าคอยกับเธอครั้งหนึ่งภาพเธอ ก็ติดอยู่ในใจ
ออกมาได้ละ ฝากผายมือรับพี่หน่อยลูก
ไม่ได้พบเธออยากรู้เธอเป็นเช่นไร
หน้ามา
อยากให้เธอมายืนตรงนี้ข้างกันให้ใจฉัน ไม่เหงา เกินไป คิดถึงเธออยู่เธอจะรู้หรือเปล่า ฉันเพียงแค่เฝ้า หา อยากให้เธอ อยู่ตรงนี้ทุกเวลาหลับตาฝันก็มีเพียงภาพเธอ บอกเธอ ให้เธอได้ยินบอกไป ว่าคิดถึงเธอ ขอแค่เพียงได้เจอ กับเธออีกครั้งจะไม่ยอมให้เธอจากไป จะบอกเธอไป ว่าฉันรักเธอ
วิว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 เสร็จปุ๊บก็เราแนะนำโยนเข้า ใครอ่ะเจด้าได้เลย แล้วก็ขึ้นมา
แนะนำตรงนี้นะฮะ
พูดตรงนี้ได้เลยใช่ไหม
ค่ะพูดเสร็จแล้วก็เดินขึ้นมา
วันนี้
ขอบคุณค่ะ
พิมพ์กับผมขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ แล้วก็ไปพบกับเจด้าต่อเลยค่ะเจด้าคนเดียวใช่ไหมไปพบกับเจด้าต่อเลยค่
อ่ะแล้วก็ขึ้นมา ขึ้นมาเลย
ครับ
ะ
ดนตรีขอนักแสดงพ้นจากจอกลางก่อนนะหนึ่งสองเดินออกไปเดินออกไปเดินออกไป เปิดดนตรีสดประมาณเนี้ยนะ มีข้อแนะนำนะครับน้องพิมพ์น้องพิมครับ